คลิปนี้ตอบคำถามนะครับมีเพื่อนๆถามมานะครับ ว่าทำไมต้องไปติดตั้งปั๊มอยู่ด้านบนบ่อนะครับ ทำไมไม่เอามาวางไว้ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ ทำไมต้องเอาไว้ข้างบน เดี๋ยวเรามาตอบคำถามกันนะครับ เหตุผลนะครับหนึ่งก็คือบ่อเนี้ยต้องพูดให้ฟังก่อนว่า มีความลึกที่4เมตรนะครับ จากปากบ่อถึงเนี้ย2เมตรนะครับ2เมตร แล้วจากตรงเนี้ย ลงไปอีกก็2เมตรนะครับเป็นรวมลึก4เมตรนะครับ ทีนี้ให้ดูน้ำด้านบนนะครับ นี่คือน้ำ เหตุผลนะครับที่มันต้องวางด้านบนนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับหนึ่ง ถ้าปั๊มวางตรงนี้นะครับ แล้วก็ต่อท่อน้ำออกมาเลยเนี่ย น้ำมันก็จะได้แค่2เมตรนะครับ2เมตรตรงเนี้ย ไอ้2เมตรที่อยู่ข้างล่างมันจะดูดมาไม่ได้นะครับ กรณีที่1นะครับเราเลยจำเป็นต้องยกไปไว้ข้างบนนะครับแต่ถ้ามันเป็นบ่อที่ไม่มีความลึกลงไปอีกจากผิวดินนะครับเราสามารถติดตั้งปั๊มตรงนี้ได้เลยเพราะว่า น้ำมันอยู่สูงกว่ามันก็จะมีกราวิตี้แรงดันครับดันเข้าหาปั๊มโดยตรง แต่ในกรณีนี้มันมีจุดที่ต่ำลงไปอีก2เมตรนะครับ ทำให้ มันไม่สามารถต่อท่อตรงๆออกไปดูดได้เพราะถ้ามันต่ำกว่า2เมตรปุ๊บอีก2เมตรข้างล่างนะ อีกประมาณ 180,000 ลิตรนะครับก็จะดูดขึ้นไม่ได้ ถ้างั้นก็ใส่หัวกะโหลกสิครับก็มีคำถามมาอีกนะครับใส่หัวกะโหลกนะครับ ข้างล่างเนี่ย ก็ได้นะครับถ้าตั้งปั๊มตรงนี้ต่อท่อออกไปใส่หัวกะโหลกลงไปอีก2เมตรนะครับ แล้วถามว่าเวลาซ่อมบำรุงซ่อมหัวกะโหลกนะครับหรือว่ามันดูดไม่ขึ้นนะครับจะทำอย่างไรนะครับก็ลำบากครับการซ่อมบำรุงก็จะลำบาก กับช่างนะครับเพราะว่า มันมีน้ำอยู่ข้างบนเยอะอย่างนี้นะครับ กรณีที่เราใส่หัวกะโหลกเนี่ยแล้วอยากซ่อมบำรุงมันเนี่ยมันจะซ่อมไม่ได้มันต้องถ่ายน้ำออกหมดแล้วก็ ค่อยลงไปเปลี่ยนนะครับ มันก็เลย ต้องตั้งอยู่ข้างบนบ่อนะครับซึ่งก็ไม่ผิดอะไรนะครับเพราะปกติก็ให้จำลองมันก็ว่าปั๊มตัวเนี้ยอยู่บนแพแล้วกันนะครับให้เพื่อนๆคิดว่าปั๊มตัวนี้อยู่บนแพ ระยะดูดลงมาแค่เมตรเดียวเองนะครับมันก็ดูดขึ้นแน่นอนอยู่แล้วนะครับในตรงนี้นะครับยังไงก็ดูดขึ้นอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าให้จำลองว่ามันอยู่บนแพแทนที่มันอยู่ข้างบนนะครับเนื่องจากตรงเนี้ย พื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นจุดสูงสุดของเนินนี้แล้วนะครับ ยังไงน้ำก็จะมีกราวิตี้ไหลลงไปข้างล่างอยู่แล้วนะครับ ปั๊มตรงเนี้ยแทบจะ แรงดูดไม่เยอะนะครับ มันแค่ดูดขึ้นแล้วก็ไหลลงไปเลยนะครับ มันก็ลงมาคืนเลย คล้ายๆการลักน้ำนะครับ แต่นั้นติดตั้งข้างบนเนี่ยซ่อมบำรุงง่ายกว่านะครับ เวลาติดปัญหาอะไรก็คลายน็อตตรงนี้เลยนะครับน็อต8ตัวดึงหัวกะโหลกตะแคงไปทางนู้นก็ได้ซ่อมได้ง่ายนะครับ แต่ตรงนี้ผมคิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ จากประสบการณ์ระยะดูดแค่เมตรกว่าๆแค่เนี้ย ไม่ค่อย มีปัญหาเลยนะครับ แล้วน้ำที่เห็นนี่ก็ ไม่ได้มีวัชพืชขึ้นนะครับ ไม่ได้มีวัชพืชอย่างที่เห็นเนี่ยมันจะเป็นน้ำแบบสูบมาจากเหมืองข้างล่างนะครับ ก็ไม่มีผักบุ้งอะไรมาอยู่นะครับ ดังนั้นพวกสาหร่ายผักบุ้งหรือปลาก็ไม่มีไปติดหัวกะโหลกนะครับ แล้วเรามี Y strainer อยู่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ดังนั้นตอบคำถามก็คือ ถ้าวางตรงเนี้ยวางไม่ได้นะครับ วางได้มันก็จะได้น้ำแค่ที่อยู่ข้างบนนี้ข้างล่างไม่ได้ แต่ถ้าใส่หัวกะโหลกก็ใส่ได้ แต่ว่าซ่อมบำรุงจะซ่อมยากนะครับ ดังนั้นก็เลยไม่วางข้างล่างนะครับ วางข้างบนแทน โอเคนะครับ สำหรับ คลิปนี้น่าจะตอบคำถามเพื่อนๆได้ โอเค ลงตัว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ